มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติค่ะก็หวังที่จะนำหลักสูตรกีฬาแฮนด์บอลนะคะไปพัฒนาบุคลากรของมหาวิทยาลัยค่ะเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการวิพากษ์หลักสูตรพัฒนาบุคลากรด้านการกีฬาหลักสูตรผู้ตัดสินกีฬาแฮนด์บอลนะคะก็อบรมกันที่โรงแรมเดอะซีซั่นหัวหมากค่ะโดยมีนายวิษณุไล่ชพิษปฏิบัติหน้าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเป็นประธานนะคะพร้อมด้วยดร.ฉัตรชัยแสงสุขีลักษณ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติค่ะการจัดประชุมครั้งนี้นะคะเป็นโครงการสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลนะคะที่ตอบสนองต่อการพัฒนาด้านกีฬาของประเทศสามารถพัฒนากีฬาในทุกระดับตั้งแต่กีฬาขั้นพื้นฐานกีฬาเพื่อมวลชนกีฬาเพื่อความเป็นเลิศกีฬาเพื่อการอาชีพและอุตสาหกรรมการกีฬาของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะรวมถึงยังเป็นการพัฒนาบุคลากรของมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งชาติกันค่ะ
โครงการที่เราทำวิพากษ์หลักสูตรกีฬาแฮนด์บอลนะอันนั้นเป็นโครงการใน flagship ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ไอโครงการนี้เป็นโครงการที่มุ่งเน้นเพื่อ พัฒนาหลักสูตรอันนี้เพื่อจะต่อยอด แล้วก็เป็น วิธีทางหนึ่งที่จะพัฒนานักเรียนนักศึกษา แล้วก็ผู้คนที่มีความสนใจในด้านกีฬา จริงๆ ไม่ใช่แค่แฮนด์บอลนะมันหลาย ๆ ชนิดกีฬาที่ในเรื่องของ Olympic sport แล้วก็กีฬาที่มีความนิยม มิติในการทำหลักสูตรมันมีอยู่สองเรื่องก่อนเนาะหลักสูตรในเรื่องของกีฬาเนี่ยเราทำในเรื่องของผู้ตัดสินก่อนแล้วก็ผู้ฝึกสอนเราแยกกันเลย อันนี้มันก็จะพอเราไล่หลักสูตรอันนี้มาเนี่ยมันจะเป็น career path ให้กับนักศึกษาเราเป็นหลักด้วย เพื่อจะได้ อบรมแล้วก็เป็นใน นักกีฬาหรือไอเป็นผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินนะเพื่อพัฒนากีฬาต่อไป
นอกจากนี้นะคะยังได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกและวิทยากรจากสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยรวมถึงคณาจารย์ผู้ฝึกสอนกีฬาแฮนด์บอลของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครูผู้ฝึกสอนกีฬาแฮนด์บอลจากโรงเรียนกีฬาและบุคลากรจากสถาบันพัฒนาบุคลากรทางการกีฬาดำเนินการจัดประชุมให้เป็นไปตามมาตรฐานที่สมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยให้การรับรองนะคะซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 มิถุนายนนี้ค่ะ